กูว่า
ทำไม
กลัวดิ
ด่ามึงแน่ น้องถอยมึงลอยหน้าเถียงกูสอนขึ้นเสียงส่วนประสาท
เรื่องของมึง
ทำเสียงแจ๊ดแจ๊ดดังจัดทำตูดสะบัดหน้าบึ้ง กูเตือนเท่าใดก็ไม่สลดเอาบอกให้กินยาลดตอแหล
โอ๊ย มึงกล้าพูดกับคนนี้ได้ไง
กูเป็นพี่มึงไง
มึงด่ากู
กูจะด่ามึงก็ได้
มึงทำไมไม่เซ็นเซอร์เลย
ไม่ได้หรอกจะได้รู้ไปเลย
กูอยู่อยุธยานะ
กูก็อยู่กับมึงไง
อะไรอะ อะไร ในเรื่อง
ในเรื่องไง
เอาอยู่บ้านเดียวกัน
กูเป็นพี่น้องกัน มึงอะไรเนี่ย
มึงนี่เขินเลยชอบทำร้ายกู
กูเตือนเท่าใดก็ไม่สลดเอาบอกให้กินยาลดน้ำตอแหล ไอเรื่องเถียงพี่ไม่มีแพ้คลางสาละแน่เป็นหนึ่ง
น่ารำคาญ
บางช่องไม่ปัดมึงผัดแต่แป้งหม้อข้าวหม้อแกงมึงไม่ใกล้
เรื่องกู
เสื้อผ้ากี่หนกูทนซักให้เหี่ยวลดหมกไว้แม่นหึงอยากขี่วอนโวโชแว่นอยากขี่กาแลนลอยต่อ
แน่นอน
มึงอยากขี่เบนบ้าบออย่างมึงมันแค่ปอเต็กตึงเขาหลอกมึงเล่น รถเบนเขาได้ สามล้อเขาก็ไม่ รับมึง
เฮ้ยพี่คะมันจะบ้าไปแล้วนะ
วันนี้กูจะสั่งสอนมึงเอง
กูอายเขาไหมเนี่ย
มึงมันดื้อด้านเกินไปแล้วพูดดีๆไม่ฟังวันนี้แหละกูจะตีมึง
อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งนะ
ไม่ได้กูต้องตีมึง
ไม่แม่
อีกครั้ง
เอาเลยครับ
มึงตีกูนะ
อีกครั้ง มึงดื้อนักเหรอ
มึงตีกูเหรอ
เออกูตีมึงนี่ไงกูเป็นพี่มึงเนี่ยอีกครั้ง โถนี่
มึงตีกู
ทำไม
เดี๋ยววันนี้ มึงไม่ต้องเข้าบ้านกู
อ้าวเป็นกันไป
โอ้ย ชีวิต
แล้วคืนนี้ไอ้คามจะไปนอนที่ไหนแล้วแม่
น่าจะนอนกัน กลัว
ทำไม
กลัวดิ
ดังแน่ น้องถอยมึงลอยหน้าเถียงกูสอนขึ้นเสียงส่วนประสาท
เรื่องของมึง
ทำเสียงแจ๊ดแจ๊ดดังจัดทำตูดสะบัดหน้าบึ้ง กูเตือนเท่าใดก็ไม่สลดเอาบอกให้กินยาลดตอแหล
โอ๊ย มึงกล้าพูดกับคนนี้ได้ไง
กูเป็นพี่มึงไง
มึงด่ากู
กูจะด่ามึงก็ได้
มึงทำไมไม่เซ็นเซอร์เลย
ไม่ได้หรอกจะได้รู้ไปเลย
กูอยู่อยุธยานะ
กูก็อยู่กับมึงไง
อะไรอะ อะไร ในเรื่อง
ในเรื่องไง
เอาอยู่บ้านเดียวกัน
กูเป็นพี่น้องกัน มึงอะไรเนี่ย
มึงนี่เขินเลยทำร้ายกู
กูเตือนเท่าไรก็ไม่สลดเอาบอกให้กินยาลดน้ำตอแหล ไอเรื่องเถียงพี่ไม่มีแพ้ครั้งสาละแน่